เตรียมพบกับภาพยนตร์ระทึกขวัญดีกรีหลอนแรง ทุบสถิติเปิดตัวอันดับหนึ่งในประเทศเกาหลี ปริศนาลึกลับที่รอให้พิสูจน์ เมื่ออุบัติเหตุร้ายแรงกลับทำให้เธอต้องเจอกับฝันร้ายตลอดไป การเจอกันของสองสุดยอดดวงดาวแห่งวงการภาพยนตร์ ราชินีสายระทึกขวัญ ซอเยจี เจ้าของรางวัล Most Popular Actress จาก It's Okay Not Be Okay และคิมคังอู
뭐 가 네 머릿 속에서 만들어 놓은 건지 구 분할 수 있 겠어?
นักแสดงหนุ่มฝีมือระดับเทพ เจ้าของรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยม ตีแตกทุกบทบาทจากผลงานสุดฉาว The Taste of Money ในผลงานภาพยนตร์สุดระทึกแห่งปีที่คุณต้องดูก่อนใคร Recall ระลึกหลอน
<laughs> 아니야. 물은 좋아했었어. 자, 힘 빼봐. 내가 잡아줄게.
Recall เล่าเรื่องราวสุดหลอนของซูจิน หญิงสาวที่ได้รับอุบัติเหตุร้ายแรง จนสูญเสียความทรงจำ เธอจำไม่ได้แม้กระทั่งจีฮุน สามีของตัวเอง ซูจินจึงพยายามกลับไปใช้ชีวิตปกติ ภายใต้การดูแลอย่างดีของสามี แต่เหตุการณ์กลับเลวร้าย เมื่อความทรงจำที่สูญหาย กลับกลายเป็นนิมิตหลอน ซูจินเริ่มสงสัยชายที่เธอเคยรัก และการค้นหาความจริงกลับนำเธอดำดิ่งไปสู่เหตุการณ์สุดสะพรึง เมื่อคนที่คุณรักกลับกลายเป็นคนไม่คุ้นเคย เมื่อความทรงจำที่หายไป กลับกลายเป็นฝันร้ายตามหลอกหลอน นับถอยหลังสู่ผลงานลุ้นระทึกที่จะทำให้คุณขวัญผวา
기억 돌아온 거야?
อย่าไว้ใจใคร แม้แต่ตัวคุณเอง
당신 누구야?
Recall ระลึกหลอน 25 พฤศจิกายนนี้